รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ บ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
หลายแต่หลายคนพอถึงเวลานี้ก็จะลุ้นแล้วว่าเอ๊ะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนดีไกลไหม
ใช่ เออ
ต้องขับรถไปเท่าไหร่
แต่วันนี้บอกได้เลยว่า อยู่ใกล้ดั่งใจหมาย
คุณผู้ชมครับเราจะนำเสนอข่าวสารการท่องเที่ยวจังหวัดนนทบุรีนั่นเองครับวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นที่นี่ก่อนเลยครับนั่นก็คือ streetart นนทบุรีครับเป็น streetart เมืองนนท์ครับอยู่ในอำเภอเมืองนนทบุรีเป็นสถานที่ถ่ายรูป hip hip ของวัยรุ่นเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของวัยเก๋าของผู้สูงอายุมีที่นั่งเล่นรับลมชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและก็เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คสุดชิคของนนทบุรีเลยแหละครับ
ซึ่งภาพ streetart นะคะ จะอยู่ใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความสวยงามค่ะ
อืม
และถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดนนทบุรีด้วย ซึ่งในแต่ละภาพนะคะ เขาจะสื่อถึงวิถีชีวิตของคนเมืองนนทบุรีค่ะ แสดงถึงอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ ประเพณี และก็วัฒนธรรมต่างๆ รวมถึงสถานที่สำคัญสำคัญที่มีชื่อเสียง มีทั้งหมด สามสิบหก ภาพค่ะ โดยจะมีภาพหลักอยู่ที่ตอหม้อใหญ่ใต้สะพาน เป็นภาพรถทะลุกำแพงเจดีย์เกาะเกร็ดแบบนี้ภาพสามล้อถีบ
อือหือ
และภาพจระเข้ทะลุกำแพงโอ้โห
อือหือ
คุณผู้ชมขาเหมือนจระเข้ทะลุออกมาจากกำแพงจริงๆเลย
เก่งมากๆ
มีความสวยงามมากๆ ร่วมสมัยมากๆด้วย ส่วนอีกฝั่งนะคะ ที่เป็นกำแพงเนี่ยจะเป็นภาพสถานที่สำคัญสำคัญ เช่น เจดีย์มอญเกาะเกร็ด สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ บริบทความเป็นเมืองผลไม้ ทุเรียนเมืองนนท์ การค้าขายทางน้ำ โดยออกแบบเป็นจิ๊กซอว์เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายภาพเหมือนเอาจิ๊กซอว์เนี่ยมาต่อภาพให้ดูสมบูรณ์คุณผู้ชม
ส่วนกำแพงอีกด้านคุณผู้ชมครับจะเล่าเรื่องราววัฒนธรรมเป็นเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดที่มีความเป็นเอกลักษณ์ลวดลายของการแกะสลักที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศาลากลางหลังเก่าประเพณีสงกรานต์มอญครับซึ่งแต่ละภาพจะวาดแบบมีกิมมิคให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการโพสต์อย่างเช่นภาพนี้เป็นตัวอย่างที่ดี
ใช่ค่ะ
นี่ กำลังตกปลาเป็นไอเดียที่น่าสนุกมากๆเราก็ไปทำท่าตกปลาไง
ถูก
นอกจากภาพ streetart บนกำแพงแล้วนะครับก็ยังมีภาพสามมิติบนแท่นปูนด้วยโดยจะมีการทำจุดถ่ายรูปเอาไว้ให้เพื่อจะได้รู้ว่าต้องยืนจุดไหน ถึงจะแบบเป๊ะมุมมองสามมิติรูปออกมาสวยเวอร์
ถึงจะได้เป็นสามมิติจริงๆ
แล้วก็ศิลปินที่วาดก็มีไอเดีย มีฝีไม้ลายมือในการวาดได้เสมือนจริงครับ มีการใช้แสง สี และก็เงาแบบสามมิติ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ได้ความเพลิดเพลิน ได้ชมวิถีคนนนท์ผ่านงานศิลป์ครับ ได้มาออกกำลังกาย จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันก็ได้ครับ กับ streetart เมืองนนท์นั่นเองครับ
ไปปักหมุดเที่ยวกันต่อค่ะ กับสถานที่ที่เอาใจเด็กๆกันบ้าง ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถขับรถพาลูกๆไปเที่ยวได้ง่ายๆ ใกล้ๆกรุงเทพเลย
อืม
เพราะที่นี่คือ Horse and Coffee ค่ะ อยู่ในอำเภอบางบัวทอง เป็นเหมือนคล้ายๆ Avenue ค่ะ มีทั้งร้านอาหารไทยจีน
อืม
อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย แต่ที่เด็กๆชอบมากที่สุดนะคะ ต้องยกให้เป็นโซนนี้เลยค่ะ
อืม
มินิซูจะมีสัตว์น่ารักต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวเด็กๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมป้อนอาหารน้องสัตว์ต่างๆ อย่างใกล้ชิด แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่เสียค่าเข้าชมด้วย จะเสียก็แต่ค่าอาหารที่ซื้อเอาไว้ป้อนน้องสัตว์เท่านั้นเอง ซึ่งที่นี่นะคะจะมีสัตว์หลายชนิดเลยอย่างเช่น ม้าแคระ แกะ เต่าซูก้าตัวใหญ่
เออ
นกยุงกระต่าย สามารถเข้าไปสัมผัสป้อนอาหารถ่ายรูปแบบใกล้ชิดได้เลย
โอ้ยดูสิ ดูสิ ดูสิ
อ่าน่ารัก และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือคุณแอนเจ้าของพื้นที่
อืม
Horse and Coffee ค่ะ เป็นผู้ดูแลสวนสัตว์นี้ด้วยตัวเองเลย ซึ่งที่นี่นะคะ เกิดจากที่คุณแอนเนี่ยมีความรักสัตว์มากๆ เลยอยากจะมีสถานที่ที่ปลูกฝังความรัก
อืม
และก็ความเมตตาให้กับสัตว์ แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะได้มาใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดกับสัตว์แบบนี้ค่ะ
เนี่ยผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่เกิดมาได้ เพราะเจ้าของเขารักสัตว์มากนั่นเองเนาะคุณผู้ชมครับและในบริเวณนี้ยังมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือคูนครับพิซซ่าเตาฟืน
ใช่ อืม
เป็นร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นยุโรปผสมผสานความเป็นไทยครับบรรยากาศร้านก็โปร่ง นั่งสบาย อากาศถ่ายเทสะดวก และกิจกรรมที่ถูกใจเด็กๆมากที่สุดก็คือ การทำพิซซ่าเตาฟืนนั่นเอง
โอ้โห
เด็กๆ หรือผู้ใหญ่สามารถมาลองแต่งหน้าพิซซ่าเมนูที่ตัวเองสั่งได้เลยครับ เด็กๆ ก็จะมีความสนุกสนานมาก และผู้ใหญ่ก็จะมีความสุขที่ได้ถ่ายรูปลูกๆของตัวเองด้วย กิจกรรมแต่งหน้าพิซซ่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ อยู่ในราคาของเมนูพิซซ่าที่เราสั่งมาทาน เพียงแค่แจ้งทางร้านล่วงหน้า เราจะแต่งหน้าพิซซ่ากี่คน ทางร้านจะได้จัดเตรียมอำนวยความสะดวก เอาไว้ให้ได้สนุกกับการแต่งหน้าพิซซ่าด้วยกันครับคุณโบ
ทำไมเขาน่ารักจังเลยอ่ะเขาไม่ค่อยคิดค่าใช้จ่ายอะไรนะจริงๆแล้วอ่ะ
อืมเขาน่ารัก ใช่ใช่ยิบย่อยยิบย่อยไม่คิดนะ โอ้ดีมากๆเลย
เออ ซึ่งที่นี่นะคะ การทำพิซซ่ายังใช้วิธีแบบโบราณ อบด้วยเตาฟืน จะมีความร้อนที่มากกว่า แล้วก็ใช้เวลาเร็วกว่า แล้วก็มีความหอมที่มากกว่าด้วย
อื
และเมนูแนะนำของทางร้านนะคะก็คือพิซซ่าไส้กรอกอิตาเลียนค่ะ
อืม
เป็นเมนู signature ของทางร้านเลย เขาบอกว่ามาแล้วก็ต้องห้ามพลาดที่จะสั่งเมนูนี้ เมนูต่อไปค่ะ พิซซ่ามะเขือเทศเชอรี่ย่าง และก็ยังมีสปาเกตตี้เห็ดชิมปิยองผัดน้ำมันมะกอก และเมนูทานเล่นที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือขนมปังกระเทียมอบชีส ใครที่ชอบเมนูนี้อยากให้มาลองที่ร้านนี้เพราะว่าอร่อยมากจริงๆ และที่ร้านคูณนะคะ พิซซ่าเตาฟืน เราสามารถสั่งเครื่องดื่มจากทางร้านคาเฟ่เนี่ยมานั่งทานที่นี่รวมกับพิซซ่าก็ได้ด้วย
คุณผู้ชมคนไหนนะครับกำลังมองหาที่เที่ยวสำหรับครอบครัวไม่ไกลจากกรุงเทพไปปักหมุดที่นี่นะครับ Horse and Coffee รับรองว่ามีความสุขกันทั้งครอบครัวอย่างแน่นอนครับ ช่วงหน้าตระเวนกินร้านครัวบ้านไทรน้อย กับบรรยากาศกลางสวนร่องน้ำพร้อมเมนูอาหารที่หลากหลาย การันตีความอร่อยจากลูกค้ามากมาย และชมการเสิร์ฟอาหารที่ไม่มีใครเหมือนครับ
เช็คอินที่นอนโรงแรมบัดดี้โอเรียนทอลริเวอร์ไซด์ที่พักติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ออกแบบสไตล์ไทย colonial พักผ่อนห้องพักแบบพูลวิลล่าส่วนตัวส่วนตัว มาพร้อมกับร้านอาหารแสนอร่อย ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยชินะเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาต่อที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับ เรายังปักหมุดนำเสนอข่าวสารการท่องเที่ยวอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ช่วงของตระเวนกินในวันนี้ เราจะพาไปปักหมุดกินกันที่ร้านครัวบ้านไทรน้อยอยู่ในอำเภอไทรน้อย
ค่ะ
เป็นร้านที่อยู่ติดถนนเลยคุณโบ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้เปิดมา ห้า ปีกว่าๆแล้วครับ
โอ้โฮ
แต่เมื่อก่อนเป็นร้านที่อยู่ในบ้าน มีวิวสวนผักอยู่ด้านหลัง แต่พอเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางร้านก็เลยปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับยุคของ New Normal คือใช้สวนผักด้านหลัง เปลี่ยนเป็นบรรยากาศล่องสวนซุ้มทานอาหารซะเลย ให้ลูกค้ามานั่งทานอาหารแบบส่วนตัว ซึ่งปัจจุบันขยายไปถึง แปดสิบ ซุ้มแล้วนะครับ
โอ้โฮ
และการออกแบบสะพานและก็ออกแบบซุ้มนั่งต่างๆ เจ้าของที่นี่ออกแบบด้วยตัวเอง แล้วก็คุณพ่อเป็นช่างไม้อยู่แล้ว ก็เป็นคนทำให้เกือบทั้งหมดเลยคุณโบ
ไฮไลท์ของทางร้านจะอยู่ที่การเสิร์ฟอาหาร เขาจะใช้เรือไม้นะคะ ไปเสิร์ฟแบบนี้ โดยบังคับด้วยรีโมท แล้วก็ลอกสลิง
เฮ้ย
ก็จะเลื่อนเรือแล้วก็อาหารไปอยู่บริเวณซุ้มนั่งของลูกค้า
ผมขอตบมือให้นิดนึงนะ
ไม่จะบอกว่าไอเดียนี้คือแบบชนะเลิศมากๆเลย
โอ้ชนะจริงชนะจริง
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือคุณพ่อเจ้าของร้าน
อืม
จะเป็นคนกดควบคุมปุ่มเอง เสมือนเป็นไต้ก๋งเรือ
โอ้
ซึ่งไอเดียนี้นะคะเกิดมาจากที่คุณพ่อเนี่ยก็เป็นช่างไม้ชอบต่อเรือให้กับเด็กๆเล่นตามร่องสวน แล้วก็ทำบริษัทเกี่ยวกับลิฟต์เคนสลิง ก็เลยนำมาประยุกต์ใช้เสิร์ฟอาหารแบบนี้ ต้องบอกเลยนะว่าห้ามลอกเลียนแบบคุณเจริญ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาได้จดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วค่ะ
อืม สมควรทำเพราะเป็นไอเดียของเขา
ใช่ ใช่ ถือว่าเป็นกิมมิคที่ตื่นตาตื่นใจเก๋ไก๋ไปอีกแบบ และบริเวณร่องน้ำนะคะ ก็จะมีน้องเป็ด น้องห่าน น้องปลาแหวกว่ายอยู่ในน้ำ
นอกจากโซนซุ้มในสวนร่องน้ำแล้วนะครับจะมีโซนแอร์ไว้ให้บริการด้วย มีเมนูแนะนำดังต่อไปนี้ เมนูแรกยำตะไคร้กุ้งสด กุ้งนี่เขาสดหวานเนื้อเด้ง หอมเครื่องยำแล้วก็เครื่องสมุนไพร เมนูต่อไปหมึกผัดไข่เค็ม มีความหอม มัน นัว แล้วก็กลมกล่อมจากไข่เค็มครับ
ค่ะ
หมึกก็สดนุ่มหนึบเคี้ยวง่าย
อืม
เมนูต่อไปต้มยำปลาคังน้ำใสนี่
โอ้โฮ
เสิร์ฟมาเป็นหม้อร้อนๆ เนื้อปลาสดหวานไม่ต้องห่วงครับ หอมมะนาวแล้วก็เครื่องต้มยำ
ค่ะ
เมนูต่อไปปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบราดพริกสด อันนี้ทอดมากรอบๆเลยนะครับ ราดพริกสดหวานหอมทานได้ทั้งตัว อีกหนึ่งเมนูฮิต ส้มตำไทยทะเลกรอบ จัดเต็มด้วยหมึก กุ้งตัวใหญ่ๆ ทานพอดีคำ เลือกระดับความแซ่บได้ก่อนนะครับ ว่าจะเอาแซ่บแบบไหนทำได้เลย
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนั่นก็คือโรตีจ้า
โอ้โห เฮ้ย
มีให้เลือกหลายหน้าอย่างโรตีมัตตบะไก่ อร่อยกลมกล่อม แล้วก็มีโรตีมะพร้าวอ่อน
อือหือ
ด้านในนะคะก็จะเป็นไส้มะพร้าวอ่อนๆ หอมๆ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปด้วย แล้วก็ยังมีโรตีกล้วยแท่ง ด้านในก็จะเป็นกล้วย ทานคู่กับแป้งโรตีหอมหวานอร่อยที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะ สีสันสวยสดใสเป็นขวัญใจของเด็กๆเลยนั่นก็คือโรตีภูเขาไฟฟูจิเรนโบว์เขามีท็อปปิ้งเป็นฝอยทองอยู่บนยอดภูเขา
เอาเหรอ อืม
แล้วก็มีข้าวโพดมะพร้าว มีกล้วยอยู่ด้านข้าง
อืม
ราดด้วยช็อกโกแลตกับลูกเกด แล้วนอกจากของหวานนะคะ ก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มต่างๆ ให้เลือกทานเติมความสดชื่นกันทั้งวัน
อืม
ถือเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่กระแสแรงมากๆ ทั้งในเรื่องของบรรยากาศ รสชาติอาหาร แล้วก็การเสิร์ฟที่ไม่เหมือนใคร จึงดึงดูดให้ลูกค้านะคะ มาที่นี่กันเยอะมากจริงๆ
แล้วที่นี่ไม่มีระบบการจองนะครับ ต้อง walk in เท่านั้น เพื่อรักษาสิทธิ์ให้กับคนที่อยากจะไปกินจริงๆเนาะซึ่งอีกไม่ช้านะครับก็จะมีเปิดสาขาสองอยู่แถวศาลายาประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ ใครที่ใกล้สาขาไหนก็ไปจัดตามสาขานั้นตามสะดวกได้เลย แต่ถ้าเกิดพูดถึงที่พักจังหวัดนนทบุรี หลายๆคนก็จะนึกไม่ออกนะครับว่าพักที่ไหนดีนะครับหรือบางทีอาจจะไปเที่ยวเช้าตอนเย็นก็กลับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
อืมแต่ผมบอกเลยนนทบุรีมีโรงแรมดีๆเยอะเลยนะครับถ้าอยากเปลี่ยนที่นอนมาที่นี่โรงแรม บัดดี้โอเรียนทอล ริเวอร์ไซด์ อยู่ที่เกาะเกร็ดนี่เองเป็นที่พักที่มีทำเลติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้
โอ้โหแบบนี้ก็สวยสิคะคุณผู้ชม
โรงแรมนี้มีพื้นที่ขนาด ยี่สิบ ไร่ มีการออกแบบสถาปัตยกรรมอาคารแบบโคโลเนียลในสมัยรัชกาลที่ ห้า ซึ่งเป็นโรงแรมแห่งเดียวในจังหวัดนนทบุรีที่เป็นสไตล์ไทยโคโลเนียลริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ และทางโรงแรมนะครับยังได้มีการจำลองป้อมพระสุเมรุหันหน้าออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา และก็ยังมีปืนใหญ่เป็นปืนจริงจัดแสดงโชว์ด้วยนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถจัดนั่งสมาธิได้ จัดดินเนอร์ได้ปาร์ตี้กรุ๊ปส่วนตัวก็ทำได้เหมือนกันครับ
มาดูด้านในของโรงแรมกันบ้างค่ะ บริเวณล็อบบี้นะคะ จะตกแต่งแบบเรียบหรูสวยงาม มีมุมให้นั่งพักผ่อนไว้บริการด้วย แล้วก็มีของเก่าของสะสมจัดแสดงโชว์ตามตู้ต่างๆ มาดูในส่วนของห้องพักกันค่ะ ที่นี่มีทั้งหมด แปดสิบสอง ห้อง และมีห้อง private pool villa อยู่ ห้า หลัง ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ จะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกจะอยู่โซนตึก ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ชั้น โดยจะมีสระว่ายน้ำไว้บริการแก่ผู้เข้าพักอยู่ตรงกลางตึก มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชม ห้อง Grand River View เมื่อเดินเข้ามานะคะ จะเจอกับโซนมุมตู้เสื้อผ้าตู้เย็นก่อนเลย เดินถัดเข้าไปค่ะ ก็จะเจอกับห้องนอนที่ดูเป็นสัดส่วน เขาเน้นโทนสีขาวสะอาดตา ส่วนเตียงนอนจะเป็นเตียงแบบโปสเตอร์ หรือว่าเตียงที่มีสี่เสานั่นเองค่ะ
อืม
แล้วก็คลุมด้วยมุ้งสีขาวที่ดูคลาสสิกมากๆ ส่วนเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง มุมทำงาน และห้องน้ำจะเน้นความสะอาด ความสะดวก ส่วนระเบียงสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและป้อมปราการแบบนี้คุณผู้ชม
ไปดูที่ private pool villa กันสักหน่อยครับ โซนนี้เป็นโซนที่ส่วนตัวมากๆจริงๆ เมื่อเข้าไปด้านในจะเจอกับห้องโถงนั่งเล่นก่อนเดินไปอีกด้านจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวครับ มีความยาวเท่ากับขนาดห้องเลยคุณโบ
โอ้โห อันนี้ดิฉันชอบ ถ้าเราอยากจะ
อันนี้ private จริงๆ
พักผ่อนแช่น้ำว่ายน้ำอาบแดดก็คือทำได้แบบส่วนตัวเลย
ถ้าเดินถัดจากห้องนั่งเล่นเข้าไปก็จะเจอกับห้องนอนครับ ออกแบบแล้วก็เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ยังคงคอนเซปต์ไม้ให้ดูความคลาสสิก เดินถัดไปอีกส่วนจะเป็นห้องแต่งตัว ซึ่งทุกห้องก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบเลยนะครับ ในห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำไว้บริการด้วย
อื้อหือ
ซึ่งนอกจากห้องพักจะดีแล้วนะครับ ที่นี่บริการต่างๆที่มีไว้ให้กับลูกค้าก็ยังดีด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางก็จะมีสองสระตรงบริเวณกลางตึกกับบริเวณชั้นส
ค่ะ
ซึ่งติดอยู่กับริมแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนั้นก็ยังมีฟิตเนส ห้องจัดประชุมสัมมนาถึง เจ็ด ห้องเลยนะครับ
โอ้โห
และก็ยังมีโซน Garden Outdoor เป็นพื้นที่โล่งกว้าง สามารถจัดงานอีเวนต์ต่างๆได้ ซึ่งสามารถจุคนได้ประมาณ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย คน และด้วยบริบทที่สวยงามมีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรม ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่นี่จึงมีการจัดงาน wedding อยู่เป็นประจำ ใครอยากมีงานแต่งได้ฉากหลังสวยๆ บรรยากาศแบบ colonial จริงๆ ก็ต้องที่นี่แหละครับคุณโบ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีส่วนของร้านอาหารนะคะ ที่ชื่อว่าร้านสองฝั่งคลองอีกด้วย
โอ้โห ชื่อนี้เลยเหรอ
บรรยากาศร้านนะคะ กว้างขวางมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor ทางโรงแรมนะคะ แนะนำ ห้า เมนูค่ะ ไก่ทอดสองฝั่งคลอง
อ๋อตายแล้ว
ข้าวอบมันปู พล่าปลานิลทอดกรอบ
อืม
ไข่เจียวทองคำ
อืมอืม
ปลากระพงทอดขมิ้น หรือถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะดินเนอร์ล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยา ทางโรงแรมเนี่ยเขาก็มีบริการสามารถจัดกรุ๊ปส่วนตัวให้ได้ด้วย แล้ววันนี้นะคะ ดิฉันก็มีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมอีกแล้ว
ช่วงนี้รายการเรามีข่าวดีบ่อยจังเลยนะ
ใช่เราปังตลอดข่าวดีอันนี้คุณเจริญจะต้องดีใจเป็นพิเศษเลย
ครับ
เพราะว่าทางโรงแรมนะคะได้มอบ Gift Voucher
อู้
ส่วนลดทานอาหารราคา ห้าร้อย บาทจำนวน สอง ใบ คุณผู้ชมที่อยากร่วมสนุกนะคะ ก็เข้าไปดูกติกาต่างๆได้เลยที่แฟนเพจ Facebook ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวค่ะ แต่กติกาแรกคุณผู้ชมจะต้องถ่ายรูปหน้าจอที่กำลังชมรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว ทางไทยรัฐทีวีอยู่ในขณะนี้ก่อนเลย ถ่ายตอนนี้เลยนะคุณผู้ชมหนึ่งสองสาม
คราวที่แล้วคุณ mini heart คราวนี้โป๊ย
ใช่ คุณผู้ชมจะถ่ายดิฉันกับคุณเจริญก็ได้ หรือว่าจะถ่ายตอนที่เรากำลังเล่าข่าวท่องเที่ยวที่เรานำเสนออยู่ตอนนี้ก็ได้
ครับ ครับ
หรือว่าใครที่ดูผ่านทางออนไลน์แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะ คุณผู้ชมก็ต้องไปดูกติกาเพิ่มเติมได้ที่เพจรายการเราค่ะ
ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมการประกวดแห่บั้งไฟสวยงาม การแสดงเครือข่ายวัฒนธรรม ชมการแสดงมหรสพ และชมการแข่งขันจุดบั้งไฟหลากหลายแบบ ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพการโรยตัวจากน้ำตกที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับความตื่นเต้นหวาดเสียว จากการโรยตัวจากน้ำตกวังตุ้ม ที่มีความสูงเทียบเท่ากับตึก แปด ชั้น อยู่ที่บ้านดงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนครับ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนา ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ